คนในครอบครัว บุตร ลูกบริวารช็อปเพลิน แน่นอน แน่นอน ไม่รู้ตัวได้เลยนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่คุณไม่อยากจ่ายนะคะ เพลินจนหมดตัวได้นะคะ ให้ไปกราบท้าวเวสสุวรรณปางเปิดทรัพย์ วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองในกรุงเทพนี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝ้าย The Magic Queen นะคะ วันนี้หมอฝ้ายมาทำนายดวงค่ะ กับราศีใดที่ช็อปเพลินหมดตัวแบบไม่รู้ตัว มาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ราศีเมษไพ่ใบนี้คุณจะได้ใช้จ่ายไปกับของสวยงาม คนในครอบครัว บุตร ลูกบริวารช็อปเพลิน แน่นอน แน่นอน ไม่รู้ตัวได้เลยนะคะ ช่วงนี้ แต่มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ไม่น่าจะมีให้ช็อปแล้วนะคะแปดถ้วยเดินเหงาเหงาออกมาเลยนะคะ จากห้างสรรพสินค้านะคะ หรือมองแล้วอรอเก็บเงินก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้ หมดตัวแบบไม่รู้ตัวไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว
หาเงินก่อนนะคะ
ราศีเมถุนค่ะ มีความอยากได้อยากซื้อแหละ มีความช็อปเก่งแหละ แต่คุณปรับ balance ได้ดีนะคะ อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นราศีเมถุน ชิลๆสบายๆนะคะ ราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่คุณไม่อยากจ่ายนะคะ เพลินจนหมดตัวได้นะคะ เพราะว่าเก้าดาบเนี่ยใช้จ่ายไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วย ใช้จ่ายไปกับรถบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ช็อปค่ะ แต่คุณมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทรัพย์นะคะ ชาวราศีกรกฎราศีสิงห์ค่ะเก้าเหรียญเศรษฐีนีช็อปเพลินใช้เงินเก่งทาสการตลาดเลยนะคะ
คุณจะได้ใช้จ่ายไปกับของเซลล์ การตลาดความสวยงาม โอ้โห
มีเงินใช้ไม่ขาดมือหาเงินเก่งๆเอาไว้นะคะ ราศีกันค่ะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญคุณจะได้ใช้จ่ายไปกับการลงทุนนะคะ ให้นิ่งและมีสตินะคะ คิดวิเคราะห์ดีๆ เพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยเหมือนแบบหาเรื่องใส่ตัวเองเลย ถ้าจะลงทุนทำอะไร ศึกษาเยอะๆนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจลงทุนค่ะ ขายได้แน่นอนถ้าคุณมีโน้ตฮาวราศีตุลตุ้ยนุ้ยเลยอ่ะ จะได้ใช้จ่ายไปกับของกินนะคะ อะไรอร่อยว่าไป เพราะฉะนั้นคุณจะได้ใช้จ่ายไปกับของกินช้อปปิ้ง ราศีพิจิกค่ะทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มูค่ะ มูค่ะ น่าจะใช้จ่ายไปกับการทำบุญ การทำสังฆทาน รวมไปถึงการศึกษาได้ด้วยนะคะ ราศีธนูค่ะช็อปเพลินในเรื่องของของแต่งบ้าน ซื้อบ้านใหม่ หรือ renovate บ้าน เพราะฉะนั้นคุณจะช้อปปิ้งเพลินมาก แต่คุณใช้จ่ายเป็นนะคะ ราศีมังกรค่ะ มีใช้ไม่ขาดมือแน่นอน แล้วก็จะได้ใช้จ่ายไปกับลูกน้องบริวาร ครอบครัวคนรักได้หมดเลยนะคะสิบถ้วย ราศีกุมค่ะ เป็นราชินีถ้วย ใช้จ่ายไปกับความสวยงามของสวยงามนะคะ เพลินมือแน่นอน ราศีกุม
เพลินมือแน่นอนราศีกุม
ราศีมีนค่ะ ใจบางยิ่งกว่าเอวอีกนะคะช็อปเก่งช็อปเพลินได้แน่นอนค่ะ ชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจัดอันดับกันดีกว่านะคะ อันดับหนึ่งในการช็อปเพลินราศีธนูค่ะนี่แต่มีเงินให้ช็อปไม่ไม่ไม่ขาดมือนะคะสิบเหรียญใช้จ่ายไปกับของแต่งบ้านบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์สวนดอกไม้อะไรได้หมดเลยค่ะคุณใช้จ่ายเก่งมากๆเลยราศีธนูอันดับสองยกให้ชาวราศีสิงห์นะคะเก้าเหรียญเศรษฐีนีมีเงินใช้ไม่ขาดมือช็อปเพลินสบายมืออันดับสุดท้ายต้องยกให้ราศีกันนะคะสามอันดับนี้เป็นสามอันดับที่ช็อปเพลินมือนะคะมาดูสถานที่กันบ้างทำยังไงดีให้มีเงินเก็บทำยังไงดีให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะหมอฝ้ายแนะนำนะคะให้ไปกราบท้าวเวสสุวรรณปางเปิดทรัพย์วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองในกรุงเทพนี่เองค่ะเป็นพระปางเปิดทรัพย์นะคะแล้วก็ไปสวดบทสวดท้าวเวสสุวรรณเอาดอกกุหลาบสีแดงล้วนแปดดอกเก้าดอกไปถวายท้าวเวสแล้วบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรขอให้มีเงินกินมีเงินเก็บสิ่งสำคัญเลยคือตั้งใจทำงานด้วยนะคะทุกอย่างที่มันยากที่มันสะดุดมันจะง่ายขึ้นอะไรก็ตามที่ไม่เคยมีโชคลาภลองดูสักครั้งค่ะเป็นปางเปิดทรัพย์ให้ไปกราบที่นี่เลยนะคะเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ